ทำยังไงในเนี่ย ใน Facebook อ่ะ
นี่เดี๋ยวมึงก็กดเริ่ม stream ไง
กูกดถ่ายทอดสดไอ้สัส มองไม่เห็น
เป็นสีแดงไม่ใช่สีแดง เออเนี่ยถ่ายทอดสด
โอเค เข้าใจแล้วครับ
ไอโฟมัน stream Full HD เลยอะ
มันชัดไหม
ชัดชัด บอกแล้ว4,500
ชัดชัด
แล้ว พันมันยังได้อะ ถ้า stream ใน YouTube อ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาใน Facebook Facebook เหมือนมันแดกเน็ต แดกทรัพ
พันยังไง
ยากรเครื่องอะ stream ใน YouTube แบบลื่นๆเลย
ถ้า stream ใน YouTube อ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาใน
คือความคมชัดเนี่ยมันต้องปรับที่ไหนวะ
Facebook เหมือนมันแดกเน็ต
อะไรคือความคมชัดอ่ะ
แดกทรัพยากรเครื่อง
OBS เลย
YouTube แบบลื่นๆเลย
อืม คือความคมชัดเนี่ยมันต้องปรับที่ไหนวะ
Facebook เหมือนมันแดก อะไรคือความคมชัด
นี่มึงยังไม่ได้เล่นเกมเลยนะ
OBS เลยแบบลื่นๆ
ความคมชัด มัน
อะไร
ไอ้โฟทำไงให้ชัดวะมึงปรับตรงไหน
ยังไม่ได้เล่นเกมเลยนะ OBS
ทุกอย่าง
ความคมชัด
YouTube มันอันนี้ไง Full HD มึงอะ 120
ไอ้โฟทำไงให้ชัดวะมึงปรับตรงไหน
คูณ 700อะไร เอาวันนั้นเลย
อี
Facebook มันต้องรอ
YouTube มันอันนี้ไง Full HD มึงอะ 120
ทำ ภารกิจ 1,000 คนหรือเปล่าถึงจะได้ Full HD มา
700 อะไร เอาวันนั้นเลย Facebook มันต้องรอทำ
มั้ง
ภารกิจ1,000
แรม4 นะเว้ยเพื่อน
คนหรือเปล่าถึงจะได้ Full
ไม่รู้ไม่เคยเลย แกแต่ไปไล่ไมค์ครับแม่งเลย สัส
เถื่อนแท้
เล่นไมค์ครับอ่ะ อืม ไมค์ครับน่าเบื่อมากเลย
ก่อน ก่อนมา
เอาก่อน
โอเค เกมอะไร
วาโลกูจะเป็นสตรีมเมอร์
ไอ้เหี้ยกูโหลดเสร็จแล้วล่ะแต่มันไม่ได้อะมันขึ้นอัปเดตอะไรกูเคยถ่ายให้เอโฟอยู่ แค่โฟมันเหมือนมาให้กำลังใจใช่ไหม
เออหลอกให้ตายใจเงี้ย
หลอกให้ตายใจไอ้เหี้ยกดเข้าเกมไม่ได้สัส
อ๋อ
ไม่เสียเลย
เป็นห้อง มึงก็นี่ไงไปที่ตั้งค่า OBS อ๋อ OBS กูค้าง <laughs> เออไปที่ตั้งค่า OBS ผลลัพธ์ มันก็ตั้งค่าเป็น Full HD อะ แล้วก็ไปตรงวิดีโออ่ะ ไปตรงวิดีโอก่อนก็ได้ก็เป็น Full HD ก็ร้อย ได้1280 คูณ 720ทั้ง base ทั้ง resolution อ่ะ base ก็ output อ่ะ ตรงวิดีโออ่ะ เฟรมก็60ไปเลยถ้าความไหว
ได้กินพรุ่งนี้ดี อืมมือเดียว
bitrate stream ก็1,500แล้ว1,100 2,000ก็ได้ กูใส่2,000
โทรมาทำไมเหรอ ตอนแรก แม่โทรมาทำไมเหรอตอนแรก เหรอตอนขากลับอะให้คิดแผ่นไหนได้ไหม อืม ที่เพื่อนไม่ได้กินเลยคือ
ฮะอะไรวะ
เป้าหาย
เมาส์หายเหี้ยอะไรใน stream กูยังเห็นเมาส์มึงอยู่เลย
66
<laughs>
แล้วไม่กินมาเลย คือ ไปซื้อกินเลย รู้สึกเริ่มหิวแล้วอะ ก่อน
อืม
แดดโต
แดกอะไร แดก
ตอน
ใช่กูกินกับถุงเลย
ก่อน กูสักเกี่ยวไว้
ก็กูบอกแล้วว่ากูจะกิน กูคิดจะเอายางมัดอ่ะ
ผ่านส่งสำลีมา ไม่ว่าจะกางเกงตัวละ200หรือกางเกงตัวละ2 ล้านสุดท้ายเราก็ต้อง ถอดกางเกง <laughs> ตัวละ200
เดี๋ยวเราเข้าเกมนี่เป็นไงวะ มาลุ้นกัน
ฮะ ค้างไงวะ เออว่า stream ค้าง ไหนมึงลองเข้าเกมดิ ลองดู OBS ดิ
เออรหัสอะไรวะกู
โอเค OBS ลองเข้าเกมใหม่ เอ้า
ขาหมูจะไอ้ขาหมูแล้วะหมูกรอบจะ
แล้วมันขึ้น อะไรอัดเกมวะ
จะเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็น
กำลังติดตั้งโปรแกรมที่จำเป็น
เอา อย่าบอกนะมึงปิด YouTube ไป ไอ้โฟ
แล้วเนี่ยคุณจะเป็นต้องรี
ได้